สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องปอนด์ บ้านยูทูปแจ้งข่าวดีสามข่าวจากธนาคารธกสให้ทราบวันนี้ครับพบกับท่านผู้ชมวันนี้สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดบ่ายโมงเศษๆนะครับข่าวดีที่หนึ่งครับผู้ใช้แอป บี เอ ซี Mobile ครับถอนเงินไม่ใช้บัตรได้แล้ววันนี้ที่เครื่อง เอ ที เอ็ม เครื่อง ซี ดี เอ็ม ของธนาคารทหารไทยธนชาตินะครับถอนเงินได้สูงสุด สองหมื่น บาทต่อครั้งและสูงสุด ห้าหมื่น บาทต่อวันค่าธรรมเนียมการถอนเงินสิบห้าบาทต่อรายการนะครับรายละเอียดสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ธกสทุกสาขาหรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 ครับ ข่าวดีที่สองครับธกสจะแจกรางวัลครับ Samsung Galaxy เอ ศูนย์ ห้า มูลค่า สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท แจก สิบเก้า เครื่องครับ โทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy เอ สิบห้า มูลค่า หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจำนวน สิบแปด เครื่องสร้อยคอทองคำหนึ่งสลึงมูลค่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แปดสิบสาม บาทจำนวน ยี่สิบห้า เส้น รวมรางวัลมูลค่าทั้งสิ้น สี่แสนเจ็ดหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบแปด บาทจะจับรางวัลสามรอบนะครับจับไปแล้วรอบที่หนึ่งและประกาศรางวัลไปแล้วนะครับ จับรางวัลรอบที่สอง นะครับ และจะประกาศรายชื่อวันที่ยี่สิบสี่กันยายนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาว่าใครได้รับรางวัลบ้างกติกาง่ายๆครับกติกาง่ายๆเพียงท่าน เป็นเพื่อนทางไลน์กับธนาคารธกส ไอ ดี ไลน์ แอท บี เอ ซี Family ครับจากนั้นก็สมัคร บี เอ ซี Connect หรือว่าสมัครรับบริการแจ้งเตือนเงินเข้าออกจากบัญชี เขาจะบริการแจ้งเตือนเงินเข้าเงินออกจากบัญชีของท่านฟรีผ่านไลน์นี้ครับ ถ้าท่านท่านทำแค่นี้นะครับโดยถ้าท่านทำในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดถึงสิบห้ากันยายนสองห้าหกเจ็ดเขาจะจับสลากคนที่ทำรายการนี้ จับสลากเสร็จแล้วก็ประกาศรายชื่อผู้โชคดี สิบห้าท่านนะครับ ก่อนนะครับ วันที่ยี่สิบสี่กันยายนสองห้าหกเจ็ดนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาใครอยากได้รับโชคอย่างนี้ สิบห้าท่านก็อย่าลืมครับ เป็นเพื่อนทาง ไลน์ บี เอ ซี Family นะครับจากนั้นก็สมัคร บี เอ ซี Connect หรือสมัครรับบริการแจ้งเตือนเงินเข้าเงินออกผ่านผ่านไลน์นะครับก็จะมีสิทธิ์ได้ลุ้นรางวัลซึ่งรางวัลมีทั้งหมด หลายรางวัลตามที่อ่านมาแต่ว่าแบ่งจ่ายรอบสองนี้ อีกสิบห้ารางวัลนะครับรอบสองก็คือ ใครสมัคร บี เอ ซี Connect รับบริการแจ้งเตือนเงินเข้าเงินออกผ่านไลน์นะครับสมัครช่วงหนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ดถึงสิบห้ากันยายนหกเจ็ดนี้ นี่แหละครับสิบห้าท่านจะได้รางวัลในรอบสองนะครับ ซึ่งรอบแรกเขาแจกไปแล้วนะครับประกาศรายชื่อไปแล้วนะครับและยังจะมีรอบสามอีกต่อไปติดตามข่าวกันต่อไปนะครับ ข่าวดีที่สามครับ สำหรับลูกค้าธกสผู้เป็นหนี้ธนาคารธกสนะครับเป็นหนี้สินเชื่อต่างๆและชำระหนี้ดีในช่วงหนึ่งเมษายนถึงสามสิบมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดธนาคารธกสมีโครงการชำระดีมีโชคครับเขาจะจับรางวัลแจกรถยนต์โตโยต้ารีโวยี่สิบเอ็ดคันทั่วประเทศนะครับ รถจักรยานยนต์นะครับแล้วก็บัตรกำนัลมูลค่าเป็นแสน นะครับ แล้วก็บัตรกำนัลมูลค่า สามหมื่น บัตรกำนัลมูลค่า หนึ่งหมื่น บัตรกำนัลมูลค่า ห้าพัน บาทรวมแต่ละรางวัลเนี่ยหมื่นกว่ารางวัลนะครับโดยรถยนต์รางวัลใหญ่รถยนต์โตโยต้ารีโวเนี่ยยี่สิบเอ็ดรางวัล บัตรกำนัลมูลค่าแสนเนี่ยหลายร้อยรางวัลนะครับมูลค่า หนึ่งแสน บาทแล้วก็รถจักรยานยนต์ประมาณสักสี่สิบห้าคันนะครับ นอกจากนั้นบัตรกำนัลมูลค่า สามหมื่น บัตรกำนัลมูลค่า หมื่น บัตรกำนัลมูลค่า ห้าพัน เนี่ยรวมกันหลายพันรางวัลนะครับ รวมทุกรางวัลแล้วจะเป็นหมื่นกว่ารางวัลนะครับโดยเขาจะจับฉลากวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ หลังจากจับฉลากแล้วก็จะประกาศรายชื่อผู้โชคดีทางเว็บไซต์ของธนาคารธกสนะครับ ก็ ตื่นเต้นกับท่านผู้ชมที่เป็นผู้ชำระหนี้ดีในช่วงเมษาถึง สามสิบ มิถุนายนนะครับรอลุ้นครับว่าใครจะได้รถยนต์โตโยต้ารีโวและรางวัลอื่นๆอีกมากมายครับก็นำมาเล่าสู่กันฟังครับ ส่วนรายชื่อผู้ได้รับรางวัลหากธนาคารธกสประกาศรายชื่อออกมาแล้วเราก็จะติดตามข้อมูลข่าวสารเหล่านั้นมาเล่าให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟังในโอกาสต่อไปครับสำหรับคลิปนี้แจ้งสามข่าวดีธนาคารธกสไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ